สวัสดีครับ ที่นี่คือช่อง Book for Life ต่อไปนี้เป็นคลิปที่ผมแปลมาจากคลิปต้นฉบับที่ชื่อว่า Is the Universe Testing You Before Your Reality Changes Dolores Cannon สำหรับชื่อคลิปถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ นี่จักรวาลกำลังทดสอบคุณก่อนที่โลกความเป็นจริงจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ โดย โดโลเรส แคนนอน คลิปนี้มาจากช่องที่ชื่อว่า Words for Life นะครับ เรามาฟังเนื้อหากันได้เลยนะครับ วันนี้ฉันอยากให้คุณลองพิจารณาดูว่า เหตุใดบางครั้งจึงดูเหมือนจักรวาลกำลังทดสอบคุณ สำหรับหลายๆคนที่ตั้งใจปรับการจดจ่อไปที่ความฝัน หนทางสู่การใช้จิตดลบันดาล ดูเหมือนจะไม่ใช่สิ่งที่ง่ายดายหรือเป็นเส้นตรงเสมอไป จักรวาลนั้นดูเหมือนเอาแต่โยนสิ่งที่ทำให้คุณไขว้เขวและทางอ้อมมาให้คุณ ราวกับกำลังพยายามที่จะหยุดเส้นทางของคุณและท้าทายการเตรียมพร้อมสำหรับโลกที่คุณแสวงหา แต่แทนที่จะแค่ทดสอบกับผลลัพธ์ของคุณเท่านั้น แต่มันกลับกลายเป็นลูกระนาดที่อยู่บนถนนและทำให้คุณเดินทางได้ยากลำบากกว่าเดิม รู้อะไรไหม สิ่งเหล่านี้มันคือการเปิดโอกาสเพื่อให้คุณแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ว่าคุณมีความจริงจังต่อการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้แค่ไหน จะเกิดอะไรขึ้นหากขั้นตอนเหล่านี้ได้ถูกออกแบบมาเพื่อทดสอบความพร้อมของคุณ ในการยอมรับทรัพย์สมบัติที่กำลังจะมาถึง ในความเป็นจริงก็คือ คุณสามารถปลดล็อกความปรารถนาในอนาคตของคุณได้ ด้วยการพิชิตบททดสอบในปัจจุบันทั้งหมดของคุณเท่านั้น แนวคิดทั้งหมดในการใช้จิตดลบันดาลอนาคตของคุณ และการสร้างพื้นที่สำหรับความปรารถนา และความฝันที่ลึกซึ้งที่สุดของคุณให้กลายเป็นจริง มันช่างน่าอัศจรรย์อย่างแท้จริง ซึ่งไม่น่าแปลกใจเลยที่จะมีอุปสรรคเข้ามา ในการผจญภัยที่ลึกลับนี้ มีความท้าทายมากมาย เพื่อที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ และคำถามที่จำเป็นต้องตอบ อะไรคือสิ่งที่ช่วยให้ศิลปะของการใช้จิตดลบันดาลนี้ให้เกิดผลอย่างแท้จริง ทำไมมันถึงได้มีอุปสรรคมากมายบนเส้นทางของคุณ หัวใจของการใช้จิตดลบันดาลนี้อยู่ที่การผสมผสานความตั้งใจและความสอดคล้อง การหลอมรวมต่อกันนั้นช่างแข็งแกร่งและทรงพลัง แต่มันก็สามารถถูกโจมตีอย่างไม่คาดคิด โดยกระแสคลื่นแห่งความท้าทายทั้งหลาย ในช่วงเวลานี้อาจดูเหมือนจักรวาลกำลังนำเสนอสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความปรารถนาของคุณจริงๆ มันอาจเป็นสิ่งที่น่าตกใจในเมื่อคุณได้เลือกเป้าหมายที่เปิดรับต่อสิ่งทั้งหลายในแง่บวก ไม่ว่าจะเป็นความมั่งคั่ง โอกาสใหม่ๆ หรือ connection ที่สร้างแรงบันดาลใจให้แก่คุณ แต่กลับพบว่าตัวเองกลับติดแงกอยู่กับสถานการณ์ที่ขัดแย้งกับเจตนารมณ์ที่แรงกล้าที่สุดของคุณ มีอุปสรรคและสิ่งรบกวนสมาธิทั้งหลาย ที่อาจจะเป็นการขัดสนทางการเงิน แรงจูงใจที่หดหาย ผลกระทบต่อสุขภาพ และการแตกหักของความสัมพันธ์ ประสบการณ์ทั้งหลายเหล่านี้สามารถเพิ่มความท้าทายให้กับคุณได้ ด้วยการเผชิญหน้าและตั้งข้อสงสัยในเส้นทางที่คุณเลือก รู้อะไรไหม นี่ไม่ใช่เวลาที่จะละทิ้งความฝันของคุณ ถึงแม้ในขณะที่คุณกำลังสงสัยว่าทำไมคลื่นแห่งความเปลี่ยนแปลงถึงพลิกผันอย่างรวดเร็ว คุณจำต้องคงความมั่นคงต่อความฝันของคุณ ด้วยการตระหนักว่า จักรวาลนั้นมีวิธีการพิเศษในการเตรียมความพร้อมให้แก่คุณสำหรับสิ่งที่กำลังเดินทางมาถึง โดยพื้นฐานแล้ว จักรวาลกำลังทดสอบความมุ่งมั่น และการเป็นเนื้อแท้ของคุณ ด้วยการตั้งคำถามว่า ความปรารถนาของคุณนั้นมาจากใจที่แท้จริงหรือไม่ และถ้าคุณพร้อมที่จะยอมรับความจริงที่คุณแสวงหา คุณพร้อมแล้วหรือยังสำหรับสิ่งที่คุณพยายามที่จะทำให้มันปรากฏขึ้น ความปรารถนาที่จะมั่งคั่งร่ำรวยเป็นแรงจูงใจทั่วไป และการเดินทางสู่ความมั่งคั่งทางการเงินจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลง เช่นเดียวกับเรื่องอื่นๆ จึงไม่ใช่เรื่องที่คาดไม่ถึงว่าจักรวาลจะสรรสร้างความท้าทายที่ออกแบบมา เพื่อทดสอบว่าคุณเป็นคนประเภทที่สามารถใช้ทรัพย์สินได้อย่างรับผิดชอบหรือไม่ จักรวาลจะทดสอบคุณและทำให้คุณสงสัยว่า คุณพร้อมจะเดินบนเส้นทางที่เปลี่ยนแปลงชีวิตนี้แล้วหรือยัง การทดสอบของจักรวาลสะท้อนให้เห็นถึงความปรารถนาอันลึกซึ้งของคุณ และถามว่าคุณพร้อมที่จะโอบรับความฝันตามธรรมชาติของคุณหรือไม่ แต่หากคุณเข้าใจวิธีการรับมือกับการทดสอบของจักรวาล คุณจะค้นพบว่ามันเป็นเพียงขั้นบันไดที่จะนำพาให้คุณเข้าใกล้ทรัพย์สมบัติที่คุณกำลังมองหามากยิ่งขึ้น ในขณะที่สิ่งที่คุณปรารถนาเริ่มที่จะปรากฏออกมาเป็นรูปเป็นร่าง เส้นทางของคุณจะเปลี่ยนไป และคุณจะได้รับการสนับสนุนเพื่อให้ค้นหาตัวตนที่แท้จริง และยอมรับความปรารถนาของตนเอง เมื่อคุณเจาะลึกลงไป คุณจะกลับไปสู่คำถามพื้นฐานที่ลงไปสู่หัวใจของจิตดลบันดาลของคุณอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เป็นคำถามที่ถือกุญแจเพื่อการปลดล็อกความลี้ลับของจักรวาล คำถามนั้นก็คือ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าการใช้จิตดลบันดาลไม่ได้เกี่ยวข้องกับจักรวาล ที่ตอบสนองคำขอในแบบเฉพาะของเรา แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่ลึกลงไปมากกว่านั้น แล้วถ้ามันกลายเป็นว่า เป็นจักรวาลที่กำลังสะท้อนตัวเองล่ะ จะเป็นอย่างไร ถ้าจักรวาลไม่ใช่สิ่งที่มาคอยเติมเต็มความปรารถนา แต่มันเป็นเพียงกระจกที่สะท้อนถึงแก่นแท้ในตัวเรา การใช้จิตดลบันดาลไม่ได้เกี่ยวกับการได้รับสิ่งที่คุณขออย่างแน่นอน แต่เป็นสิ่งที่สอดคล้องกับตัวตนที่คุณเป็น ไม่ใช่ความปรารถนาที่จะร่ำรวย หรือการค้นหาความรักที่ลึกซึ้งที่จะปรากฏออกมาได้ ถ้าตัวตนภายในของคุณยังคงไม่เปลี่ยนแปลงไป ตัวคุณนั้นยังคงสะท้อนในความถี่แบบเดิม การเปลี่ยนแปลงใดๆก็จะไม่เกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงในความเข้าใจที่เกิดขึ้นนี้เป็นรากฐานที่สำคัญ จักรวาลนั้นไม่ใช่ศัตรูของคุณ แต่เป็นปฏิมากรสำหรับการเดินทางของคุณ เมื่อจักรวาลโยนความท้าทายมาที่คุณ จงมองว่ามันคือการเชื้อเชิญเพื่อการเปลี่ยนผ่านและการเปลี่ยนแปลงมุมมองของคุณ ลองถามตัวเองว่า คุณพร้อมที่จะสะท้อนพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์แล้วหรือยัง แม้จะต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคทั้งหลาย ต่อเมื่อคุณมองเห็นคุณค่าในมุมมองนี้ คุณจะมองเห็นโอกาสที่อยู่ท่ามกลางความท้าทายของการเปลี่ยนแปลงอันลึกซึ้งในกรอบความคิดของคุณ อันจะนำไปสู่การตระหนักอีกอย่างหนึ่งว่ามันเป็นความตั้งใจของจักรวาลที่จะเป็นสักขีพยานในความมุ่งมั่นของตัวตนใหม่ของคุณที่เพิ่งค้นพบโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาแห่งความทุกข์ยากที่เกิดขึ้น ด้วยการประกาศความมุ่งมั่นของคุณในการใช้จิตดลบันดาลที่คุณกำลังเลือกใช้การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆโดยการเลือกใช้เวอร์ชั่นใหม่ของตัวคุณ เป็นตัวตนที่ถูกจินตนาการขึ้นมาใหม่ที่จักรวาลจะปั้นแต่งและค่อยๆนำทางคุณอย่างอ่อนโยนเพื่อดำเนินชีวิตในฐานะบุคคลที่ได้เอาชนะความท้าทายมากมายมาแล้วระหว่างการใช้ชีวิต ถือเป็นพื้นฐานที่เรารับทราบว่าทุกครั้งที่เราเริ่มการใช้จิตดลบันดาลเราเลือกที่จะยอมรับเวอร์ชั่นใหม่ของตัวเราเองเมื่อกระบวนการของการใช้จิตดลบันดาลเผชิญหน้ากับอุปสรรคและมีความท้าทายมากขึ้น มักเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงตัวตนเก่าของคุณที่กำลังก่อการกบฏเพื่อต่อต้านการเปลี่ยนแปลงนี้ จงสบายใจด้วยการรู้ว่าการต่อต้านก็หมายถึงตัวตนใหม่ของคุณกำลังที่ใกล้จะปรากฏตัวขึ้นมาแล้วเพื่อสำรวจการทดลองที่จักรวาลได้กำหนดไว้ คุณจะต้องต้อนรับการพลิกโฉมตัวเองเป็นอันดับแรกด้วยความรู้สึกกตัญญูรู้คุณและแม้กระทั่งการมีความสุขเมื่อคุณเริ่มที่จะเห็นรูปแบบและภาพลักษณ์เก่าๆของคุณเริ่มที่จะพังทลายลง จงรู้สึกสบายใจที่ได้รู้ว่าตัวคุณที่เป็นคนใหม่กำลังจะมาถึงแล้วหลายๆคนอาจรู้สึกหวาดกลัวกับความลึกซึ้งทางจิตวิญญาณและการเปลี่ยนแปลงส่วนบุคคลพวกเขากลัวในสิ่งที่ไม่รู้และการสูญเสียสิ่งเก่าๆดังนั้นในช่วงเวลาสำคัญก็อาจถอยหลังกลับไปสู่รูปแบบเก่าที่คุ้นเคย มันจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรับทราบว่า คราวนี้ได้เกิดการก่อกบฏจากตัวตนเก่า สิ่งนี้คือผู้บุกเบิกของการเปลี่ยนแปลง ด้วยการคว้าไว้และยอมรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้เท่านั้น ที่คุณจะได้รับความกล้าหาญในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง โดยเฉพาะเมื่อตัวตนเก่าได้แตกสลายและหายไป คุณจึงจะสามารถออกเดินทางสู่วิวัฒนาการที่น่าทึ่งได้ และบัดนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่คุณจะกลายเป็นเวอร์ชั่นใหม่ของตัวคุณ ที่คุณพยายามดลบันดาลให้ปรากฏขึ้น ด้วยการแสดงให้เห็นเป็นประจักษ์ โดยรับเอาคุณลักษณะแบบใหม่ คุณจะสามารถต้านทานการจดจ่อไปที่ความขาดแคลน และการพร่ำบ่น กรอบความคิดที่พัฒนาขึ้นแล้วของคุณ จะตอบสนองแตกต่างออกไปด้วยความรู้สึกของความมั่งคั่งบริบูรณ์ และความปลอดภัย แล้วคุณจะไม่ถอยหลังหนีความท้าทาย แต่กลับพิจารณาถึงวิธีจัดการกับสิ่งเหล่านี้ให้ดีที่สุด โดยอาศัยและใช้ภูมิปัญญาแห่งประสบการณ์ เพื่อที่จะเอาชนะความกลัว อุปสรรคและบททดสอบต่างๆ จงเรียนรู้ที่จะเฉลิมฉลองความก้าวหน้าในการเปลี่ยนแปลงของคุณ โดยพิจารณาว่าทุกขั้นตอนเล็กๆ ล้วนเป็นชัยชนะบนเส้นทางสู่การใช้จิตดลบันดาลของคุณ ด้วยความเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแบบทันทีทันใด แต่เป็นวิวัฒนาการแบบค่อยเป็นค่อยไปในแต่ละวัน และทุกวันที่ดวงอาทิตย์ขึ้นที่ขอบฟ้า มันคือส่วนร่วมในการเติบโตของคุณ เมื่อคุณเฉลิมฉลองแต่ละก้าวที่ขยับไปข้างหน้า และทุกๆความสำเร็จ หรือชัยชนะเล็กๆน้อยๆ คุณได้ส่งข้อความไปยังจิตใต้สำนึกของคุณ เพื่อช่วยตอกย้ำความคิดที่ว่า คุณกำลังก้าวหน้าอยู่ แทนที่จะมุ่งเป้าไปสู่การเปลี่ยนแปลงแบบทันทีทันใด แต่จงโอบรับเวลาและเคารพแต่ละขั้นตอนของการเดินทางอันเป็นเอกลักษณ์ของคุณ โดยรับรู้ว่าทุกการเดินทางเล็กๆน้อยๆได้ปูทางไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่ง และคุณกำลังสร้างสะพานเชื่อมต่อระหว่างจุดที่คุณอยู่ และจุดที่คุณต้องการที่จะไป จงเข้าใจว่าเมื่อมีความท้าทายเกิดขึ้น และสิ่งต่างๆดูเหมือนไม่ตรงตามที่ต้องการ นั่นก็คือ คุณกำลังถูกขอให้เรียบเรียงความคิดและพลังงานของคุณเสียใหม่ เพื่อให้มีการเติบโตมากขึ้น เมื่อคุณเฉลิมฉลองชัยชนะครั้งใหญ่ๆ และครั้งเล็กๆ จงรู้ว่าจักรวาลกำลังจดบันทึก จักรวาลนั้นมองเห็นความทุ่มเทและความมุ่งมั่นของคุณที่จะเปลี่ยนแปลง และผลตอบกลับก็คือ มันได้ปรับสถานการณ์ให้สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของคุณ นี่คือจุดที่ศิลปะแห่งจิตดลบันดาลได้เจริญรุ่งเรือง การใช้จิตดลบันดาลไม่ได้เกี่ยวกับความสมบูรณ์แบบ หรือการเปลี่ยนแปลงแบบชั่วข้ามคืน แต่มันเกี่ยวกับความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ในการโอบรับการเดินทางไปเรื่อยๆ เพื่อนๆทั้งหลายจงจดจำไว้ว่า จักรวาลนั้นตื่นอยู่เสมอ และตระหนักถึงความพยายามของคุณ และสอดประสานกันด้วยความตั้งใจของคุณด้วย จงรู้ว่า แท้จริงแล้ว ตัวคุณนั่นแหละ คือสถาปนิกของการเดินทางของตัวคุณเอง เอาละครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาถึงตรงนี้นะครับ ฝากกด Subscribe ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ